ฮัลโหล สวัสดีครับกับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมากับสว่านอีกแล้วครับท่าน ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ก็ จากคลิปก่อนๆหน้านี้ประมาณสักคลิปสองคลิปเนี่ย ผมเพิ่งทำ รีวิวเจ้าตัวมากีต้านะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูตรงตรงมุมนี้ตรงมุมขวานี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เพิ่งรีวิวไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นไขควงกระแทกใช่ไหมครับ มันเป็นไขควงกระแทก ทีเนี้ยผมก็คิดว่า ผมจะซื้อมากีต้าอีกตัวหนึ่งที่เป็น สว่าน ดีไหมเพื่อมาใช้กับแบตเตอรี่เดียวกัน สมมติถ้าเกิดผมซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่น เอช พี เอ่อสามสามสามเนี่ย ถ้าเป็นครบชุดรวมแบตสองก้อนเนี่ย ก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อ่า โดยประมาณนะ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ มีอีกอันนึงก็คือซื้อตัวเครื่องเปล่า นะตัว เอช พี สามสามสาม นะครับ ตัวสว่าน สิบสองโวลต์นะครับ พัน พันสี่ประมาณนะครับ พันสาม พันสี่ แล้วก็แบตอีกก้อนหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาท รวมกันก็ประมาณก็ สองพัน กว่าอีก แล้วก็มีอีกไอเดียหนึ่งก็คือมันมีใน AliExpress นะครับ มีหมดเลยนะครับ ทั้ง brushless มีทั้งอะไรเงี้ย ซึ่งตัวสว่าน brushless ที่ผมดูอะประมาณ พันหนึ่ง พันสอง พันสาม แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความโชคดีนะครับ ซึ่งถ้าซื้อตัวนั้นมาถือว่าคุ้มมากนะ แต่ไม่ชัวร์เรื่องของการรับประกันนะครับ แล้วคุณภาพของสินค้า ตัดอันนั้นทิ้งไป ทั้งทั้งที่ใจผมอยากลองนะ อยากลองนะครับ นี่ก็มาดูตัว ของคนไทยนะครับ ไปเจอตัวนี้มานะครับ IMAX ซึ่งมันเป็นแบรนด์ น่าจะเป็นของคนไทยทำนะครับ แต่โมเดลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะมาจากจีนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็สั่งจีนทำกันทั้งนั้นแล้วก็ใส่แบรนด์ แต่ทีนี้นะครับ จากที่ดูมาเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่คุ้มสุด เพราะว่ามันเป็นสว่าน brushless ที่ราคาถูกที่สุดเท่าที่ผมเจอแล้ว รวมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ น่าจะพอมีการรับประกันให้พออุ่นใจนะครับ นั่นก็คือ IMAX ยี่สิบ โวลต์นะครับ รุ่น M I M C D นะครับ ยี่สิบ บี แอล นะครับ คือเป็นสว่านมอเตอร์ brushless นะครับ ที่ราคาถูกที่สุดนะครับ อ่ะ เกริ่นมาซะยืดยาว เออ ตัวนี้ออกน่าจะมาสักพักแล้วล่ะ น่าจะเป็นปีๆแล้วล่ะนะ เพราะเห็นคนรีวิวอยู่ ก็เปิดมา นี่เปิดพร้อมกันนะ เจอพร้อมกันนะครับ ก็มีคู่มือนะครับ มีใบ warranty นะครับสำคัญเลยเรื่องการรับประกันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณภาพของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเขาก็แถมนี่มาให้ด้วยนะ เอ๊ะเขาไม่ได้บอกผมนะ อ๋อ หรือว่ามันมากับไอ้ตรงนี้ เนี่ย ไอ้ตรงแผงทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันหลุดง่ายหรือเปล่านะครับ เขาก็เลย ใส่มาเป็นถุงอย่างนี้ นะครับ ก็มีดอกไขควงนะครับ เป็นแม่เหล็กด้วยนะ นี่ดอกเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ ดอกไขควงนะ ดอกแฉก แล้วก็ดอกแบนก็ดูคุณภาพใช้ได้อยู่นะ ดอกสว่านนะครับ เจาะเหล็ก นี่เฮ้ย ดอกไขควงไม่หมด มีนี่อีก แล้วก็มีเจาะไม้อีก เจาะปูนอีก เจาะปูนสาม เจาะเหล็กสามนะครับ แล้วก็เจาะไม้อีกสาม ก็มีที่ชาร์จนะครับ ยี่สิบสองโวลต์นะครับ สองจุดสอง แอมป์นะครับ ขาออกนะครับ อู้ แล้วก็มีที่เหน็บนะครับ ไอตัวเหน็บเอว หนักเงินนะเนี่ย สว่านก็ติดมากับแบตเตอรี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูตัวมันนะครับ คุณภาพนี่ผมลองจับกับมากีต้านะครับ เออมากีต้าเนี่ยตรง grip จะจะเหนียวกว่านะครับ ไม่ใช่เหนียวมือคือมันจะหนึบกว่า แล้วก็ตรง grip นี้จะอ้วนกว่านิดนึงนะครับ ตรงโคน อันนี้จะโคนมันจะอ้วนน้อยกว่านะครับ แต่ก็จับใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่ เอ๊ะปกติป่าวะ เอ๊ะปกติไหมเนี่ย เห็นไหม ต้องลองละ อ่ะวิธีการใส่ก็ไม่ต้องไปจับอะไรเลยครับ ก็บิดให้มันดังแก๊กนะครับนี่เวลาคลายออกก็หมุน เวลาบิดก็ เห็นไหมมันดังแก๊ก โอเค มันจะมีเสียงตับตับ ได้ยินไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ซึ่งอันนี้มันอยู่ในโหมด เอ่อ โหมดเจาะธรรมดานะครับ ถ้าเป็นไขควงล่ะ ก็มีเหมือนกันนะครับ กระแทกล่ะ ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะ หวังว่านี่คือปกติของเขานะ ถือว่าเป็นเสียงปกติของเขานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะครับ จับดอกได้ สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็กริปนี้นะครับ ปรับได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัว torque นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาพูดถึงกันนะนะ เรื่องของจังหวะในการกดนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวดีๆที่เขาว่ากันก็คือมันจะ smooth ไปเลยนะครับ ก็คือ smooth แบบไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นระดับนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ กดให้ดูนะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้าด้วย เออ ห้าว่ะ เออ กดละเอียดละเอียดหน่อยนี่มีห้านะเนี่ย หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า อ่ามีห้าระดับนะครับมีห้าระดับก็คือผมไม่หมายเรื่องตรงนี้เพราะผมไม่มานั่งไล่กดทีละระดับอยู่แล้วนะครับก็กดก็เจาะนะปกตินะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับค่อนข้างจะดูบอบบางไปนิดนึงนะในความรู้สึกคือมันจะงอกแงกคือมันจะขยับง่ายไปหน่อยนะครับแต่ก็ดูใช้ไปเรื่อยๆแล้วกันดูว่าเป็นยังไงนะครับภายนอกก็เขาบอกไว้นะครับรอบสูงสุดก็คือ สองพัน รอบนะครับต่ำสุดก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็เป็น สิบสาม มิลนะครับ keyless chuck นะครับคือดูภายนอกก็สวยดีแล้วตรงนี้ก็เขียนว่า brushless นะครับเท่ดีนะเท่ดี คือดีไซน์อ่ะตัวเนี้ยผมยังไม่เห็นดีไซน์ที่มันซ้ำกับใครนะครับมันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่มากตรงนี้มีไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งเขาบอกตัวเนี้ยมันจะดีคือมันไม่ขวาง นะครับถ้าเกิดเป็นมากิต้าหรืออะไรจะตรงเนี้ยมันจะขวางใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยเขากลายเป็นเซ็นเซอร์ นะเซ็นเซอร์ในการวัดแสงว่ามันเป็นแสงกลางวันแสงสว่างไหมถ้าสว่างไฟก็ไม่ติดนะครับก็ประหยัดแต่ถ้ามันมืดเมื่อไหร่นะครับไฟมันก็จะติดนะ ก็วิธีการนะครับก็สมมติว่าผมกดไว้นะครับเห็นไหมครับ พอผมกดไอ้เซ็นเซอร์ไว้เนี่ยมันมืดใช่ไหมครับมันก็ไฟมันก็ติด แบตเตอรี่นะครับทรงเป็นแบบนี้ อ่ะแล้วก็แบตตัวแบตเองนะครับก็มีที่เช็คด้านหลังนะครับเช็คแบตเตอรี่นะครับกดเข้าไปก็โดยรวมก็ถือว่าดูแน่นหนาดีนะครับดูแบบว่าของมีราคาอยู่นะครับค่อนข้างจะ ยกเว้นสีที่มันดูไม่สวยเท่านั้นเองนะครับสีมันออกแบบมันสีไม่สวยอะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเขาอาจจะตั้งใจดีไซน์ให้เป็นสีนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนใครไงคือเขาไม่อยากเหมือนใครด้วยนะครับอันนี้อันนี้ผมเดาจากความรู้สึกนะว่าตัว IMAX เองเนี่ยยี่ห้อเขาเนี่ยเขาก็อยากจะทำแบรนด์ที่เป็นของเขาจริงๆไม่ใช่แบรนด์ที่แบบว่าไปเหมือนใครนะครับเพื่อเลียนแบบใครหรือเพื่อให้เข้าใจผิดว่าเป็นใครนะครับเขาอยากให้เป็น IMAX ของเขาเองก็อันนี้ผมก็ชื่นชมนะแต่สีมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับในความรู้สึกผมเท่านั้นเองนะครับอ่าแต่ถามว่าดีไซน์อ่ะมันสวยนะเนี่ยเหลี่ยมคมอะไรเงี้ยมันก็สวยดีนะครับแต่พอมันเป็นสีเงี้ยมันดูหม่นๆอ่าในความรู้สึกนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองเจาะดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเจาะเลยนะครับอันนี้ผมใช้ดอกที่เขาแถมมาเลยนะครับแล้วก็เปิดเป็นโหมดโหมดเจาะนะครับโหมด นี่ดอกสว่านนี้นะครับเป็นเกียร์สองเลยนะครับ โอ้ไม้เนื้อแข็งมากนะแต่ก็เข้านะครับ อ่ะเข้าคือมันต้องใช้แรงกดนิดนึงเพราะไม้เนื้อแข็งมากตัวนี้ถ้าเป็นพวกไม้สนธรรมดาไม้เนื้ออ่อนนี่ก็น่าจะไม่มีปัญหา เนี่ยนะครับ ได้ได้ได้นะถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวลองเจาะเหล็กดูนะครับว่าเป็นเหล็กนะครับผมใช้ดอกของเขาเหมือนกันนะครับดอกเบอร์แปดนะครับความเร็วนะครับระดับสองแต่อาจจะไม่กดสุดนะครับเพราะว่าเหล็กมันต้องค่อยๆนะครับยิ่งดอกใหญ่ก็ต้องยิ่งค่อยๆนะครับเอ้ โอเคสบาย เออยังไงดีอะคือเหล็กไอ้พวกเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเจาะเหล็กหนาเหล็กบางเหล็กอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ดอกใหญ่คุณต้องใช้ความเร็วไม่ต้องสูงมากนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันเจาะง่ายขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพอแรงบิดมันสูงเนี่ย เวลาเรากดเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเอ่อสว่านมันจะตื้อ บางทีเรากดเนี่ยสว่านมันตื้อเพราะว่ามันสู้แรงกดเราไม่ไหวนะครับ มันทำให้มันเหมือนการหมุนมันฝืดลง แต่ตัวเนี้ยไม่เลยนะครับ พอแรงแรงบิดมันสูงเนี่ยนะครับ เรากดไปเถอะ มันก็ยังบิดได้นะครับ โดยที่ รอบของแรงบิดมันยังไม่ลดลงนะครับ เออ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าคือการเจาะสว่านมันต้องใช้อาศัยแรงกดกับ ความเร็วรอบที่พอดีใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถทำได้ โอเค เข้าแล้วเข้าง่ายเลยนะครับ นี่ใช้ดอกของเขาเลยนะครับ ดอกใหม่ๆเลยนะครับแปดมิลเข้าสบายเลย เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยที่ผมอยากได้ คือให้ความรู้สึกว่ามันไม่ต้องลุ้นน่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ คือมันไม่ต้องลุ้นว่ามันจะเอาอยู่ไหมวะ อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ผมเข้าใจแล้วว่า <laughs> ความสำคัญในเรื่องของแรงบิดเรื่องของ torque เนี่ย มัน มันสำคัญมากนะครับ แล้วก็ถือว่าผมเลือกไม่ผิดนะครับ ที่ ลองเอาเป็น brushless นะครับ ผมขออภัยจริงๆครับ ผมไม่มีที่ให้เจาะปูนจริงๆนะ ถ้าผมเจาะไปนี่พ่อผมด่าแน่เลย ไม่รู้จะเจาะตรงไหนดีนะครับผมขอพูดงี้แล้วกันนะ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะเจาะปูนนะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ขอสรุปนิดนึงนะครับ ก็ มันเป็นสว่านที่มีกำลังนะครับ เหลือเฟือนะครับสำหรับ เจ็ดสิบ นิวตันเมตรสำหรับงานเจาะเนี่ย ผมว่ามันพออยู่แล้วนะครับ ก็คือสู้แรงกดมือเราได้ อย่างเช่นเวลาเรากดจะกด เจาะเหล็กเจาะปูนเงี้ยนะครับ เรากดได้เลยนะครับ แรงบิดมันยังมีพอที่จะบิดต่อได้อยู่แล้วนะครับ ขนาดนะครับก็ ถือว่าใหญ่โต นะ ไม่ได้เล็กนะ แล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสว่านที่ไว้ใช้แบบตลอดเวลาอย่างเช่นเอาไปไขสกรูอย่างเงี้ย ผมแนะนำเป็นพวกนี้ดีกว่า ตัวเล็กดีกว่า ถ้าเป็น Impact Driver ดีกว่านะครับ มันจะเหมาะมือกว่า อันนี้มันจะหนักไปนิดนึงนะ เหมาะพวกงานเจาะมากกว่านะครับ แล้วก็วัสดุแข็งแรงดีนะ ดีไซน์ดีนะครับ ผมติดนิดเดียวคือสี สีไม่ถูกใจผมนะครับ แต่เนี้ยวัสดุอะไรพวกนี้แข็งแรงมากนะครับ ทุกอย่างแข็งแรงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ถ้าคุณอยากได้สว่านที่เรียกว่ามีครบๆเพียงแต่ว่าแบรนด์มันไม่ใช่แบรนด์ดีๆเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นแบรนด์ที่แบบบางคนไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ผมว่าเขาก็ตั้งใจทำมาดีนะครับ เป็น brushless ด้วย ใครมองหาสว่าน brushless ราคาไม่แพงก็ตัวนี้แหละครับ ครบเลยนะ ได้ทั้งตัวสว่านแล้วก็ตัวแบตด้วยนะครับ ที่ชาร์จด้วย โอเค ก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราคาร้านที่ซื้อนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อยู่ที่ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยนะครับ ราคามันเปลี่ยนตลอดนะผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะบอกราคาในคลิปนะครับ ลองไปดูกันเอง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย